อีกผลงานหนึ่งที่ว่าเพิ่นมา featuring กันกับเท่ จำปาสักเนาะ
เจ้า
มาถ่ายอยู่ปักเซเลยชุดก่อนนี่ถ่ายอยู่เซโนแต่ว่ามันบ่ผ่านก็เลยมาถ่ายใหม่แม่นบ่
แม่น แม่นแล้ว
เออประมาณนั้นเป็นคนลาวเด้อบ่เป็นคนไทยเด้อที่เฮ็ดเพลงแล้วได้ตอนนี้ยอดรวมกับประมาณหกสิบล้านวิวเนาะ
หกสิบกว่าล้านวิว
เออหกสิบล้านไปฟังได้นี่เพลงที่อยู่นี่
คนแบบนี้ขอให้เจอดีสักวันเถอะนะ ให้อกหักบ้างนะให้โดนเอาฟรีสักทีเถอะครับ ให้กรรมตามสนองขอให้มึงท้องอย่ามีใครรับ ที่มึงทำใจกูยับขอให้มันกลับไปเป็นมึงคืน
เอออยู่นี่แหละเอออยู่นี่แหละเออฝากไปติดตามช่องอ่าเจ้ากอล์ฟได้นี่ก็คือทีมงานเจ้าสีแล้วก็คือโปรดิวเซอร์หลายๆคนเขาก็ขี่มาน้ำกันแหละบางนึงนี่นะเดี๋ยวเบิ่งสถานที่เลยอันนี้นี่ก็เป็นศิลปินของอ่า วาย จี วาย จี วาย จี วง Big Bang เลยนี่ Big Bang Big Bang เอาแดงแบงแบง
แต่แต่แต่จากูซามาจากูซามา
แล้วแล้วห้องห้องใหม่ดูห้องใหม่อีกบานหนึ่งดูเอาไหมอีกบานหนึ่งแบงแบงแบงดู
บ่ได้
โอ้ยแม่อีกช็อตหนึ่งเอาเพลงหนึ่งก็ได้
แบงแบงแบงแต่แต่แต่
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้น่าแบบโคตรเกาหลีเลยวันนี้ลองห้องมันต้องถอนดูแต่มันจะคือกันจังซี่มันต้องถอนดู
ตึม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 จังซี่มันต้องถอน
โอ้ยเศร้าเศร้าเด้อจังซี่ว่าตัวเองติ้งเกาหลีเด้องอนจังซี่มันต้องถอนแหละคือนะเขาสิไปถ่าย location ตัวใดก่อนเกาะเท่
location สาวลอยน้ำ
สาวลอยน้ำก่อนแม่นบ่ น้ำที่ล่ะบ่ได้เคยไปเลยนี่ อันนี้ก็เป็นตากล้องส่วนตัวของ เท่จำปาสักแม่นอันนี้ฝากช่องให้ได้ช่องคลอดเด้อตัวนี้
ฝากช่องนี้
มีแต่พอเล่าอยู่ด้วย มื้อนี้มาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของตากล้องแม็กมาสเตอร์เนาะมาอยู่ข้างหลังเลยที่จริงคิดว่าสิได้มาเป็นคนในกล้องดอกบักเทว่าเออมาเบิ่งมุมกล้องซอยแม็กมาสเตอร์สายันแม็กมาสเตอร์เมื่อยสินะก็เลยว่าเออมามามาเป็น
ดังดังนะก็ต้องให้คนมาช่วยหลาย
เป็นลูกมือ
มือก็ไปอีกมือมือถือว่าอาทิตย์นี้ถ่ายวีมานี่
มืออะไรคือได้ยินว่าเจ้าสิไปอัตตปือ
มือแมนแมน
แล้ววันอาทิตย์เจ้าก็มีทายให้เด็กน้อยมปลาย บรรยากาศนี่ผู้สนับสนุนก็คือ รีสอร์ทเดลิเวอร์เนาะ นี่คือศิลปิน
บริการนี่ก็
อันนี้เดี๋ยวโบแมนได้มันแต่งตัวคือซื่อๆขี้เหล้าแถวนี้แหละเอิ้นมาเข้ากล้อง
อันนี้คือน้องชายเขาเองพราย
คือกันกับอาก้อยขนาดนั้น อยากได้ฟังเพลงนะ เอฟมี เอฟ ซี นี่ถามมานี่อยากให้อันไออันเจ้าสี่ห้องเพลงอันบิ๊กแบงให้ฟังหน่อยนี่เพลงอื่นก็ได้เพลงไหนก็ได้
เมียนี่เมียนี่หาจุมาเนกาโซดาเฮชิชานาไม่ได้
ป้า โอ้ได้เท่านั้นนี่ห้องห้องหลายบ่ได้ย่านติดลิขสิทธิ์ก็ว่าติ การแต่งตัวนี่แบบโคตรเกาหลีเลยเนี่ยเห็นบ่การแต่งตัวเกิบบาลองอย่างแต่งตัวเกาหลีขนาดเสียบ้านเดียวผ้าคัดหัวห้ามเงยกว่าแต่พีเสด็จ โอ้ดิเพื่อนเอ้ยคือว่าเนี่ยน่า
สันสั่งกันจักว่าได้เวลา
ในคืนนั้นเหตุให้เฮาได้เดินควงแขนได้เป็นแฟนกันมาจนฮอดมือนี้ก็ย้อนอายเมา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยที่เบิ่ง มาเออเอายกยกยกสองคนนั้นยืนอยู่ซื่อๆรถอย่างเดียวยืนซื่ออย่างเดียวหน้านิ่งๆรถ เออ มาเตรียมแล้วเตรียมแล้ว ถ่ายอ่าลิปซิงอยู่สระน้ำไปแล้วเนาะตอนนี้กำลังสิเปลี่ยนย้ายไปถ่ายอยู่นอก มีซีนขี่รถตุกๆอหย่างเพราะว่าเพิ่นว่าจังซั่นเฮาก็สิได้ย้าย location ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่พุ่นเลย
แน่ซื้อเจ้าซื้อยังก่อน
เออ
กอบกอบแน่เอา อากอยเอออากอยรวยขี่รถรอโอ้สบาย
สถานที่ใหม่แม่นหยัง
ผู้เขาเองเนาะเชิงเขาซื้อไว้ เอาไปเลี้ยงสร้างอยู่เทิงเออ
เลี้ยงสร้างสร้างอหยัง
คือก่อนสั่งเผือกเออ
สถานที่อยู่อ่าจำปาสัก
จำปาสัก
อันนี้คือบึงบึงบ้านบึงเมืองบะบึงหยังอะไรสักอย่างแหละบ่ฮู้แต่ว่าสิมาไทยมีอยู่นี่
ก๊อฟก๊อฟจะถ่ายไง
นี่ก็
บ่ถ่ายก็ย้ายจ้ะเว้น
นี่ก็หน้านางเอกเนาะ นี่คือเบื้องหน้านางเอก
โอ้ย
ขาดน้ำคันนะ
อากอยกับเขาบอก
คนละขาไข่หู
คนบ่หล่อ
สีสิเพียงเถอะ
จะนาเลย
นี่ก็คือพระเอก เอ็ม วี
รักเกิดจากความเมาต้นเหตุคือเหล้าทำให้เรามาเจอ มันทำให้ฉันกับเจอได้เป็นแฟนกันจนทุกวันนี้ อย่าปากล้างลายค่อยค่อยค่อยอยาก
สิปากเงียบๆเด้อ
ค่อยอยากซับซ้อนหน่อยหนึ่งเออลองเงียบๆแป๊บหนึ่งเด้อ
เอาได้จาน เอาเด้อ สามสอง จัดเต็ม
อ่านี่ก็ถึงท้ายคลิปแล้ว พวกเราก็เฮ็ดเวียกกันเมื่อยๆแรงๆมาก็สิมีการแซวๆหน่อยหนึง จังไดฝากติดตามปิดคลิปให้ได้ไหม
ติดตามสาวผู้ไทยเด้อ
เออกับเพลงอันนี้
สาวผู้ไทยคนงามกับคันอ้ายบ่เมา
คันอ้ายบ่เมา ปิดคลิปให้นะ
นี่กดโดด
กดได้ไหม
เอา
ปิด
กดได้ไหมให้ปิดคลิปมันน่ะเออ
บอกให้ปิดเด้อบ่ได้ให้เฮ็ดอีสัง
เออ